ยมตามเข้าเจ้าว่ามันดี ผมได้แล้ว ผมก็ว่ามันดีคือกันครับหน้าต่างมันกว้างครับทำงานได้รวดเร็วบ่มีการยืดหยุ่นต่องานอย่างใช้งานบ่ระบบขัดบ่มีการขัดข้องครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเกเช่นเคยนะคะ ผู้เก่าผู้เดิมค่ะพี่น้องขานะคะเมื่อนี้ค่ะเกเดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้าที่ซื้อรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าไปเนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้นะคะมาถึงหน้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะและก็ลูกค้ากำลังเฮ็ดงานพอดีเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้นะคะ เกจะเข้ามาพูดคุยนะคะว่าเป็นอย่างลูกค้าคือได้เลือกใส่รถคูโบต้าเนาะค่ะเนาะและการทำงานเป็นจังใดแน่นะคะ มีความประทับใจจังใดนะคะ ที่เขาไปใช้บริการคูโบต้ามหาสารคามของเฮาเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยนำกันพร้อมไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปนำกันเลยปะ
ครับผมพ่อประหยัดปณผู้เตครับ คูโบต้าของเฮานี่คือมันใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง คือใส่งานดี บ่มีการบกพร่องอีหยังอะไรก็หาง่าย ลูกค้าก็สนใจในเรื่องรถเกี่ยวนวดเขาคือผมก็ต้องนิยมตามเข้าเจ้าว่ามันดี ผมได้แล้ว ผมก็ว่ามันดีคือกันครับ แมนครับ ตั้งแต่รถไถนาเดินตาม รถเชอาที่นั่งขับ รถ 47 แล้วก็รถ 70 ล่าสุดผมใส่ 85 ครับ ของคูโบต้าดีตลอดครับ แล้วก็มาเอาเกี่ยวรถเกี่ยวนวดเขาอีที่ 108X ครับ ดีครับ คือหน้าต่างมันกว้างครับทำงานได้รวดเร็วบ่มีการยืดหยุ่นต่องานอย่างใส่งานบ่ระบบขัดบ่มีการขัดข้องครับใส่ได้ดีตลอดครับสุดยอดเลยครับของคูโบต้าครับสุดยอดครับ รับจ้างครับครับผมรับจ้างบ่เคยครับ5 ปีแล้วผมใส่บ่เคยมีปัญหาอย่างเลยคูโบต้าคือผมที่แนะนำเอาคูโบต้าครับผมแนะนำเอาคูโบต้าตลอดครับคูโบต้าใส่งานดีใส่งานอย่างสะดวกสบายบ่มีการขัดข้องการใช้งานครับ ต้องใส่คูโบต้าครับสุดยอดเลยครับ คูโบต้ามหาสารคาม เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน สุดยอดครับ